การเตรียมความพร้อมก่อนเกิดภูเขาไฟระเบิด หนึ่ง ศึกษาระบบการเตือนภัย และเส้นทางการอพยพท้องถิ่นอยู่เสมอ สอง ร่วมกันวางแผนอพยพและจุดนัดพบของตนเองและครอบครัว สาม เตรียมอุปกรณ์ยังชีพ เช่น ยา อาหาร น้ำ หน้ากากป้องกันฝุ่นและควัน แว่นตากันฝุ่น วิทยุ ไฟฉาย สี่ ศึกษาการปฐมพยาบาลเบื้องต้น ห้า ติดตามข่าวสารอยู่เสมอ
การปฏิบัติตนขณะเกิดภูเขาไฟระเบิด หนึ่ง พยายามควบคุมสติอย่าตื่นตระหนก สอง หากไม่ต้องอพยพให้หลบอยู่ภายในอาคารที่ปิดมิดชิด และใส่เสื้อผ้าให้รัดกุมมากที่สุด สาม หากอยู่ในที่โล่งให้หลบเข้าไปในอาคารหรือที่กำบังที่มิดชิดให้เร็วที่สุด สี่ เลี่ยงอันตรายจากจากลาวาหลาก โดยไม่อยู่บริเวณที่ต่ำหรือบริเวณที่เป็นแอ่ง ห้า หลีกเลี่ยงอันตรายจากแก๊ส โดยให้อยู่บริเวณเหนือลม หก หลีกเลี่ยงอันตรายจากโคลนถล่ม โดยอยู่ห่างจากปลายแม่น้ำหรือช่องหุบเขา
การปฏิบัติตนหลังเกิดภูเขาไฟระเบิด หนึ่ง ควรตรวจสอบตัวเองและบุคคลข้างเคียงว่าได้รับบาดเจ็บหรือไม่ และทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้น สอง ใส่รองเท้าหุ้มส้นเสมอ เพื่อป้องกันเศษแก้วหรือวัสดุแหลมคมอื่นๆ สาม เปิดวิทยุฟังคำแนะนำฉุกเฉิน หลีกเลี่ยงการใช้โทรศัพท์ นอกจากมีความจำเป็น สี่ หากมีการอพยพ จะกลับเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงภัยได้เมื่อมีประกาศจากศูนย์เตือนภัย
อ่าอันนี้ก็เสียงประชาสัมพันธ์ จากเงื่อนเผาผู้ใหญ่บ้านเด้อพี่น้องเด้อ